สวัสดีครับพาดหัวข่าววันนี้ด่วนล่าสุดกระทรวงการคลังเผยผลการคัดกรองผู้ลงทะเบียนรับเงิน ห้าพัน บาทตอนนี้แบ่งได้สามกลุ่มหลักโดยมีผู้ไม่ผ่านเกณฑ์แล้วกว่า สิบ ล้านคน วันนี้ ยี่สิบ เมษายน หกสาม นะครับคุณลวรณแสงสนิทในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังได้เปิดเผยถึงความคืบหน้ามาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทนะครับล่าสุดมีผู้ลงทะเบียนแล้วประมาณ ยี่สิบแปด ล้านรายการ ซึ่งในจำนวนนี้เมื่อหักการลงทะเบียนซ้ำหลายครั้งออกแล้วคงเหลือจำนวนผู้ลงทะเบียน ยี่สิบสามจุดห้า ล้านคน โดยจากสถานะการตรวจสอบและคัดกรองล่าสุดพบว่าเป็นผู้ผ่านฐานข้อมูลของกรมการปกครอง ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านคน ไม่ผ่านฐานข้อมูลของกรมการปกครอง หนึ่งจุดแปด ล้านคน และอยู่ระหว่างการพิจารณา หกแสนคน ทั้งนี้จากกลุ่มผู้ผ่านฐานข้อมูลกรมการปกครองสามารถแบ่งได้เป็น สาม กลุ่มดังนี้ หนึ่ง ก็คือกลุ่มที่ผ่านเกณฑ์แล้ว สี่จุดสอง ล้านคน ซึ่งในกลุ่มนี้ทางกระทรวงการคลังได้เริ่มโอนเงินเข้าบัญชีหรือว่าโอนพร้อมเพย์ที่ได้ลงทะเบียนไว้นะครับโอนไปตั้งแต่วันที่ แปด เมษายน โอนเรียบร้อยแล้วเนี่ย สามจุดสอง ล้านคน และในวันที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะครับก็จะโอนให้อีกประมาณเกือบๆหนึ่งล้านคนนะครับซึ่งภายในสัปดาห์นี้ก็จะโอนได้ครบถ้วนนะครับก็ประมาณ สี่ ล้านคน กลุ่มที่สองนะครับเป็นกลุ่มที่ต้องขอข้อมูลเพิ่มเติมนะครับมีประมาณ หกจุดสาม ล้านคนนะครับซึ่งก็ได้ทยอยส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส ไปแจ้งให้มีการนำส่งข้อมูลเพิ่มเติมแล้ว และตอนนี้ก็มีผู้ส่งข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาแล้ว สี่จุดสี่ ล้านคน ส่วนที่เหลืออีกประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านคนนะครับก็ขอให้เร่งเข้าไปกรอกข้อมูลแล้วก็นำส่งข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นะครับไปที่หัวข้อให้ข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อที่จะได้ตรวจสอบอย่างละเอียดและพิจารณาอนุมัติหรือไม่อนุมัติตามข้อมูลที่มีความชัดเจนแตกต่างกันของแต่ละท่านครับซึ่งถ้าหากว่าผ่านเกณฑ์ก็จะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีแต่ถ้าไม่ผ่านเกณฑ์ก็สามารถใช้ช่องทางขอทบทวนสิทธิ์ได้หากว่าท่านไม่เห็นด้วยกับผลการคัดกรองและยืนยันว่าท่านนั้นอยู่ในหลักเกณฑ์ที่จะได้รับเงิน ห้าพัน บาท และกลุ่มที่สามนะครับเป็นกลุ่มที่ไม่ผ่านเกณฑ์ในรอบแรก สิบจุดหก ล้านคนนะครับซึ่งทางกระทรวงการคลังได้ส่ง เอส เอ็ม เอส ข้อความไปแจ้งผลแล้วเนี่ย สี่จุดเจ็ด ล้านคน ส่วนที่เหลือทั้งหมดนะครับจะได้เร่งส่ง เอส เอ็ม เอส ข้อความไปแจ้งภายในสัปดาห์นี้ สำหรับผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์และไม่เห็นด้วยกับผลการคัดกรองนะครับท่านสามารถขอทบทวนสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม หัวข้อยื่นทบทวนสิทธิ์โดยจะเปิดรับทางช่องทางออนไลน์นี้เท่านั้นนะครับแล้วก็จะมีการเร่งตรวจสอบเร่งลงพื้นที่นะครับไปพบปะตัวจริงๆตัวเป็นๆกับท่านเพื่อยืนยันข้อมูลให้ชัดเจนว่าท่านเป็นผู้ที่ประกอบอาชีพตามหลักเกณฑ์จริงและได้รับความเดือดร้อนสมควรที่จะได้รับเงินช่วยเหลือ ห้าพัน บาทตรงนี้เช่นเดียวกัน โดยการเปิดให้ยื่นทบทวนสิทธิ์นะครับตั้งแต่ หกโมงเช้าของวันที่ ยี่สิบ เมษายนนะครับ ข้อมูลจนถึงเวลาเที่ยงของวันที่ ยี่สิบ นะครับมีผู้ยื่นทบทวนสิทธิ์แล้ว เจ็ดจุดสี่ แสนคนครับ ขอบคุณข้อมูลจากกระทรวงการคลังวันนี้จบข่าวแล้วครับสวัสดีครับ